มาดูภารกิจของกองทหาร
ก็ เป็นโอกาสดีค่ะ
ค่ะกันบ้างนะคะว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหกำลังคึกคักเพราะว่าก่อนหน้านี้จำได้ภาพการเกณฑ์ทหารทุกคนไม่อยาก
อืม
<laughs> ที่จะโดนเกณฑ์นะคะแล้วก็มีภาพโอ้โหดราม่าบรรดานักแสดงอะไร
ใช่เรื่องของการลงโทษทหารต่างๆอีกก็ทำให้คนเนี่ยไม่อยากเป็นทหารแต่ว่าบางคนเนี่ยเขาก็เลือกที่จะเรียนรอดอนะคุณนลินา
ด้วย ใช่ค่ะ อ่า ก็เลยมีการทำแอปพลิเคชันขึ้นมาค่ะตรงนี้เพื่อแสดงขีดความสามารถรวมทั้งเป็นการสนับสนุนนะคะตามนโยบายนะคะเพื่อให้คนไทยเห็นว่าหน้าที่การพิทักษ์ชาติศาสนาและก็กษัตริย์เนี่ยเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนค่ะโดยจะออกแอปพลิเคชันรักษาดินแดนแล้วก็มีรอดอจิตอาสาออกมาด้วยนะคะเป็นกิจกรรมส่งเสริมเข้าไปเลยค่ะซึ่งมีการแถลงออกมานะคะว่าจะมีการจัดวันกองกำลังสำรอง สี่ พฤษภาคมค่ะเรียกว่าระดมกำลังสำรองทุกกลุ่มกว่า หนึ่งพัน นายนะคะร่วมกันแสดงพลังค่ะโดยพลโทวีรชัยอินทุโสนนท์นะคะผู้บัญชาการตำรวจบัญชาการรักษาดินแดนมีการแถลงความพร้อมค่ะการจัดวันกำลังสำรองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ สิบสอง แล้วกำหนดในวันจัดงานก็คือ สี่ พฤษภาคมโดยมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะเป็นประธานในพื้นที่ในพิธีนะคะซึ่งในปีนี้ค่ะมีการจัดรูปแบบของวันงานโดยเน้นการแสดงพลังขององค์กรกำลังสำรองของกลุ่มต่างๆกว่า เจ็ดร้อย นายโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแสดงกำลังของกำลังพลสำรองซึ่งถือว่าเป็นพลเรือนที่เข้ารับการเรียกพลมีการฝึกวิชาทหารณกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด จังหวัดฉะเชิงเทราจำนวน หกร้อยแปดสิบแปด นายแล้วก็มีการแสดงสาธิตนะคะขีดความสามารถของหน่วยกำลังทดแทนระดับกองพันทหารราบซึ่งถือว่าเป็นการบรรจุกำลังผสมระหว่างกำลังประจำการและก็กำลังพลสำรองด้วยค่ะ
ค่ะคือกำลังพลสำรองเนี่ยพูดง่ายๆก็คือนักศึกษาวิชาทหารหรือว่ารดเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดสมมุติว่ากำลังหลักเขามีจำนวนไม่พอหรือว่าอาจจะติดภารกิจอะไรก็มีโอกาสที่นักศึกษาวิชาทหารเนี่ยจะถูกเรียกตัวเข้าไปเสริมทัพนะคะก็จะแสดงให้เห็นถึงความพร้อมในกำลังสำรองที่มีการฝึกปฏิบัติกันมาอย่างเข้มแข็งแล้วก็การรวมกำลังสำรองทุกกลุ่มที่มีการแสดงพลังนะคะจะมีทั้งหมด
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า นายค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นการแสดงพลังของกำลังสำรองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาเขาบอกว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งประวัติศาสตร์เลยนะคะคุณผู้ชมคนไทยจะได้เห็นเรื่องของหน้าที่ในการพิทักษ์ชาติศาสนากษัตริย์ที่เป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนค่ะแล้วก็ความพิเศษของงานนี้ยังมีการเปิดตัวแอปพลิเคชันรักษาดินแดนด้วยคุณนลินา
ใช่ค่ะ อันนี้อย่างที่บอกนะคะ พอเปิดแอปพลิเคชันตรงนี้ก็จะมีกิจกรรมเสริมเข้าไปเลยค่ะ เพื่อจะเป็นการตอกย้ำก็คือรดจิตอาสานะคะ ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นมาโดยบริษัท Advanced Tracking Service จำกัดค่ะ บริษัทธนพัฒน์อินเตอร์โซเชียลมีเดียจำกัด และแอปพลิเคชันนี้นะคะ ก็แน่นอนค่ะ ก็จะเทียบเข้าแอปพลิเคชันที่เรารู้จักกันดี ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ หรือว่า Facebook หรือว่า YouTube ต่างๆ อันนี้เพื่อจะให้เป็นการสอดคล้องนะคะ แล้วก็ตามความต้องการทุกรูปแบบของนักศึกษาวิชาทหารค่ะแล้วก็ตอบสนองงานรดจิตอาสาในการช่วยเหลือสังคมอย่างรวดเร็ว แล้วก็ทันเวลาในอนาคตด้วย อันนี้ถ้าเกิดว่าพัฒนาต่อไปเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ในการเข้าไปช่วยเหลือสังคมได้ด้วยนะคะ เรียกว่า
ค่ะ
จะใช้กำลังพลได้อย่างถูกต้องแล้วก็ครอบคลุมสังคมบริการแล้วก็ชาติด้วยค่ะ
ค่ะมันจะได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยรอดออาจจะฝึกพอบางคนจบชั้นปีที่สามแล้วก็ก็ห่างหายไปบางคนก็เป็นกำลังอาสาคือบางคนเรียนรอดอต่อแล้วแอปพลิเคชันนี้เนี่ยมันก็จะเห็นภาพเรื่องของการทำงานจิตอาสาแล้วก็รับใช้ชาติมากยิ่งขึ้นคือมันจะได้เปลี่ยนทัศนคติของคนไทยที่อาจจะคิดว่าทหารเนี่ยมันเป็นงานที่โหดไม่อยากไปสมัครกันเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ เจอไปแล้วใช่ค่ะ เข้าไปแล้วก็โอ้ไม่อยากจะไปฝึกเหนื่อยอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้มีเรื่องของการช่วยเหลือสังคมเข้ามาช่วยเหลือกันค่ะ
ค่ะ